ขั้นตอนสมัคร Rise แบบทำตามได้เลยนะครับ ให้ Copy Link แล้วไปเปิดวางใน Google Chrome ครับ ให้กด Login Google เลือก Gmail ที่เราจะเข้า หลังจากนั้นคลิก สาม ขีดขวาบนครับ ให้กดคำว่าแปลภาษา มันจะกลายเป็นภาษาไทย แล้วก็อ่านรายละเอียดครับ ต่อไปผมก็จะคลิกข้างล่างสีฟ้ารับการชำระเงินแบบฟรีนะครับ กดขั้นตอนต่อไป ให้กรอกชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชน นามสกุล ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิด ใส่เบอร์ติดต่อโดยให้ใส่บวกหกหกแทนเลขศูนย์ตัวแรกของเบอร์เราครับ กดขั้นตอนต่อไป ใส่ที่อยู่ตามใบขับขี่ โดยผมจะเอาที่อยู่ไปพิมพ์ใน Google และแปลเป็นจากไทยเป็นอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็ก๊อปมาวางใส่ ในระหว่างที่ทำถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษผมก็จะกดขีดสามขวาบนนะครับ ให้กดเป็นแปลภาษาไทยตลอดนะครับ กดขั้นตอนต่อไป เลือกรายบุคคล ช่องคุณจ่ายภาษีเงินได้ใส่ no ถ้าไม่ได้ก็ให้ใส่เลขที่ไปครับ ผมเว้นช่องคุณให้บริการทางกายภาพสหรัฐเว้นไว้ครับ แล้วก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนของเรา กดขั้นตอนถัดไป ก็จะเป็นข้อตกลงข้อกำหนดในการให้บริการของ Rise เราสามารถคลิกเข้าไปและใช้ Google แปลรายละเอียดอ่านได้นะครับ อ่านครบแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก สาม ข้อเลยครับ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไป คลิกเพื่อลงนาม ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วกดคำว่า get start เลื่อนลงมาจนสุดแล้วกด signature และเขียนลายเซ็นของเราลงไป แล้วกด Sign ครับ ตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของเรานะครับ ให้กด Done ถึงตรงนี้ถือว่าสมัครขั้นตอนที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราอยากเอาเอกสารเราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วไปแปลใน Google ได้ครับ เสร็จขั้นตอนนี้รออีเมลจาก Rise สองถึงสาม วันเพื่อยืนยันตัวตน ได้อีเมลจาก Rise แล้วเรามาล็อกอินผ่าน Google ที่เราสมัครไว้ กด next step ผมใช้ใบขับขี่ในการยืนยัน เพราะว่าใช้บัตรประชาชนแล้วยืนยันไม่ผ่านครับ กด next step กด start กด accept กด next แล้วเซลฟี่หน้าเราแล้วกด next ครับ กด driving license ผมใช้ใบขับขี่ยืนยันตัวตนเพราะว่าใช้บัตรประชาชนแล้วไม่ผ่านครับ พิมพ์ Thailand แล้วกด next กด take photo ให้กดถ่ายด้านหน้าใบขับขี่แล้วกด next กด take photo ถ่ายด้านหลังใบขับขี่แล้วกด next ต่อไปเป็นการยืนยันที่อยู่ ผมแคปรูปจาก statement กรุงไทยมายืนยันครับ กดอัปโหลดแล้วเลือกสื่อ เลือกรูปแล้วกด next ตรงนี้ถือว่ายืนยันตัวตนขั้นที่ สอง เรียบร้อยแล้ว รออีเมลตอบกลับจาก Rise หนึ่งถึงสอง วันถึงจะยืนยันตัวตนขั้นที่ สาม ได้ครับ ยืนยันขั้นตอนที่สาม Rise ไอ ดี ขั้นตอนนี้ผมไม่ได้รับอีเมลแจ้ง ครบ หนึ่ง วันผมก็เลยเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บ Rise ผมใช้ Google Chrome แปลภาษาไทย เลือกทำทุกอย่างให้เรียบง่าย กดขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนต่อไปให้ตั้งรหัสผ่าน ต้องตั้งรหัสผ่านขั้นต่ำ สิบแปด ตัว โดยมีตัวเลขและอักขระตามรูป เสร็จแล้วกด next step ขั้นตอนนี้ให้เรา copy to clipboard หรือคลิกตรงรูปตา ให้จดคำ สิบสอง คำนี้เรียงตามลำดับลงในสมุด กดติ๊กถูก กด next step ให้เราเลือกคำแรกและคำสุดท้ายที่เราจดไว้ หลังจากนั้นกด next step และใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ กด connect กดการเริ่มต้นใช้งานเสร็จสมบูรณ์ ถึงตรงนี้ผมใช้ Google แปลภาษาไทย เลื่อนลงดูข้างล่างครับ พบคำว่ายินดีด้วยถือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปหน้าแดชบอร์ดครับ เราสามารถ Copy Rise ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ